มีอีกเหตุการณ์หนึ่ง เมื่อวานนี้อีกเหตุการณ์หนึ่ง เป็นทหารเครียด อยู่ภาคใต้นะ เครียดแล้วก็เอาปืนยิงขึ้นฟ้าเมื่อวานนี้ประมาณ สิบเอ็ดนาฬิกาที่จังหวัดยะลา เมื่อวานนี้มีนายสิบทหารนายหนึ่ง เกิดอาการจู่ๆก็เครียดยิงปืนขึ้นฟ้า จุดเกิดเหตุบริเวณหอนาฬิกาย่านตลาดเก่าเมืองยะลาจังหวัดยะลาเมื่อวานนี้ สิบเอ็ดนาฬิกานะคะ งานนี้มีการตรวจสอบแล้วผู้ก่อเหตุคือสิบโทสิทธิศักดิ์เขียวกาแล สิบโทสิทธิศักดิ์เขียวกาแลสังกัดร้อยรอหนึ่งห้าสองหนึ่งหนึ่งชกยะลาสิบสอง ตอนเกิดเหตุเนี่ย สิบโทสิทธิศักดิ์ได้รับมอบหมายภารกิจให้ไปทำความสะอาดโรงเรียนคณะราษฎรบำรุงอำเภอเมืองยะลาเพื่อเตรียมเปิดเทอมใหม่หนึ่งกรกฎาคมนี้ ระหว่างที่กำลังทำความสะอาดอยู่เจ้าตัวเดินไปหน้าโรงเรียน แล้วก็ว่าจ้างวินมอเตอร์ไซค์ ชาวบ้านให้ไปส่งที่สถานีรถไฟเมืองยะลา เพื่อหวังขึ้นรถไฟกลับบ้านที่จังหวัดเพชรบุรี พอถึงสถานีรถไฟ ตอนนั้นรถไฟยังไม่มาถึงชานชาลา เจ้าตัวเดินไปหาญาติบริเวณตลาดเก่าใกล้สถานีรถไฟ และอากาศร้อนประกอบกับตนเองก็คือไม่ได้ลาพักเป็นเวลานาน เพราะว่าต้องปฏิบัติงานช่วงโควิด สิบเก้า นะคะต้องดูแลชุมชนพื้นที่ต่างๆสร้างความเข้าใจเกี่ยวกับโควิด สิบเก้า ทำงานมาตลอดต่อเนื่อง เนี่ยแหละค่ะก็เลยอาจจะเป็นการสะสมความเครียดของสิบโทสิทธิศักดิ์โควิดชาวบ้านได้อยู่บ้านแต่ตำรวจไอ้ขออภัยแต่ทหารอยู่บ้านไม่ได้ ทหารต้องออกมาให้ความรู้ป้องกันโควิด สิบเก้า ให้ความรู้แก่ชุมชนและใกล้เปิดเทอมก็ต้องไปทำความสะอาดโรงเรียนอีก ดังนั้นสิบโทสิทธิศักดิ์เนี่ยทำงานตลอดต่อเนื่องไม่ได้พักผ่อนเลย อาจจะเครียดจากสาเหตุนี้ ระหว่างทำความสะอาดโรงเรียนเกิดความเครียด จ้างวินมอเตอร์ไซค์ไปสถานีรถไฟ แล้วก็ไปหาญาติ และในช่วงนี้ล่ะค่ะ ช่วงที่เดินทางไปหาญาติตรงตลาดเก่าใกล้สถานีรถไฟ จู่ๆสิบโทสิทธิศักดิ์เอาปืน พกสั้นเก้ามมของตนเองเอาปืนเก้ามมของตนเองเป็นปืนพกสั้นนะคะหยิบขึ้นมายิงปืนขึ้นฟ้าแปดนัด ชาวบ้านตกอกตกใจหนีกันโกลาหล แล้วก็ไปแจ้งเจ้าที่เพื่อมาจับสิบโทสิทธิศักดิ์ไปควบคุมอารมณ์ ตอนนี้ต้นสังกัดของสิบโทสิทธิศักดิ์เนี่ย กำลังสอบสวนหาสาเหตุว่าเป็นอะไร เป็นอะไรสภาพจิตเป็นปกติหรือเปล่า ถ้าทำแบบนี้ตรวจสอบแล้วสภาพจิตเป็นปกติมาทำแบบนี้ถือว่าผิดต้องถูกลงโทษนะคะก็ต้องถูกลงโทษกันต่อไป ทั้งนี้มีการตรวจสอบข้อมูลในเบื้องต้นพบว่าสิบโทสิทธิศักดิ์ เครียด จนกลายเป็นภาวะซึมเศร้ามาระยะเวลาหนึ่งแล้ว โดยเฉพาะช่วงทำงานช่วงที่ทำงานที่เป็นช่วงที่มีโควิดระบาดทำงาน สองสาม เดือนที่ผ่านมาเนี่ย เจ้าตัวเนี่ยค่อนข้างเครียดมาก บวกกับพักหลังมีปัญหาส่วนตัวเกี่ยวกับเรื่องของทานเอ่อเกี่ยวกับเรื่องของคนที่บ้าน มีปัญหาส่วนตัวกับเรื่องของคนที่บ้าน แล้วก็สุขภาพไม่ค่อยดี ยาก็ไม่กินต่อเนื่อง คือยาแก้เครียดเนี่ยไม่กินต่อเนื่อง ดังนั้นน่าจะเป็นเรื่องของสภาวะจิตใจที่ไม่ปกติจึงแสดงออกลักษณะแบบนี้ เป็นไปได้นะคะศูนย์อำนวยการแพทย์จชตเนี่ยจังหวัดชายแดนภาคใต้เนี่ยศูนย์อำนวยการแพทย์จังหวัดชายแดนภาคใต้ตรวจสอบสุขภาพของ สิบโทสิทธิศักดิ์แล้ว น่าจะมีปัญหาเกี่ยวกับสุขภาพจิต แต่เจ้าตัวปฏิเสธว่าเขาไม่ได้เครียดเขาไม่ได้เครียด อันเนี้ยให้หมอเขาประเมินแล้วก็ว่ากันไป งานนี้ปรากฏว่าหลายคนนะแทนที่จะโกรธสิบโทสิทธิศักดิ์ที่เอาปืนยิงขึ้นฟ้าและชาวบ้านตกตกใจสร้างความ เรียกว่าความไม่ปลอดภัยต่อชาวบ้านได้เนี่ย แทนที่หลายคนจะโกรธสิบโทสิทธิศักดิ์ปรากฏว่าพอข้อมูลของสิบโทสิทธิศักดิ์ออกมาเนี่ย หลายคนเห็นใจเขาอะ หลายคนเห็นใจสิบโทสิทธิศักดิ์ ที่ต้องทำงานหนักเป็นทหารทำงานหนักตั้งแต่ช่วงโควิดมาและไม่ไม่ได้เคยได้พักเลย สองสาม เดือนไม่เคยได้พักเลย และช่วงโควิดทหารต้องทำหน้าที่หลายอย่าง ไปให้ความรู้แก่ประชาชนการป้องกันโควิด สิบเก้า การเอาของไปช่วยไปแจกการดูแลความปลอดภัยช่วงโควิด สิบเก้า การเข้าชุมชนเพื่อดูแลป้องกันโควิด สิบเก้า ขนาดการผ่อนปลนโควิด สิบเก้า ทุกอย่างดีขึ้นแล้วทหารก็ต้องไปทำความสะอาดโรงเรียน ที่จะเปิดเทอมใหม่หนึ่งกรกฎาคมนี้ ดังนั้นเป็นไปได้ค่ะความเครียดเนี่ยมันอาจจะเกิดในช่วงที่ต้องทำงานอย่างต่อเนื่องไม่ได้พัก เพราะงั้นการยิงปืนขึ้นฟ้าของสิบโทสิทธิศักดิ์เหมือนกับเป็นการบ่งชี้ว่า ฉันเหนื่อยฉันไม่ไหวแต่ฉันต้องทำแต่ฉันเครียดอะไรอย่างเงี้ยมันเลยกลายเป็นผู้คนพอทราบข่าวนี้เห็นอกเห็นใจสิบโทสิทธิศักดิ์นะคะที่ยิงปืนขึ้นฟ้าเหมือนกับชาวบ้านเนี่ย ไม่ติดใจละเข้าใจละว่าคงทำงานหนักเครียดแล้วก็ซึมเศร้า จึงมองไปถึงทหารคนอื่นๆ ทหารหลายพื้นที่นะคะที่ต้องปฏิบัติหน้าที่เหมือนกับเป็นตัวแทนเจ้าหน้าที่โดยเฉพาะจังหวัดชายแดนภาคใต้แล้วก็พื้นที่ชายขอบทั้งหลาย ที่เป็นพื้นที่ถิ่นทุรกันดารทหารต้องทำหน้าที่ให้ความรู้เรื่องโควิด สิบเก้า กับประชาชนเข้าไปช่วยลงมือปฏิบัติให้กับประชาชน ดูแลพื้นที่ให้เกิดความปลอดภัยทุกๆอย่างให้กับประชาชนโควิดก็ไม่ได้หยุดทำงานต่อเนื่องนี่คือสิ่งที่น่าเห็นใจหลังจากมีเหตุการณ์สิบโทสิทธิศักดิ์ยิงปืนขึ้นฟ้าตรงตลาดเก่าใกล้สถานีรถไฟยะลานะคะอันนี้ อ่ะเจ้าตัวบอกต้องการขึ้นรถไฟกลับบ้านที่เพชรบุรีเสร็จแล้วก็เครียดเดินทางไปหาญาติตรงตลาดเก่าสถานีรถไฟแล้วก็เครียดอากาศร้อนเอาปืนยิงขึ้นฟ้าค่ะ น่ะน่าจะเกิดจากความเครียดสะสมกลายเป็นว่าโลกโซเชียลให้ความเห็นใจกับสิบโทสิทธิศักดิ์นะจ๊ะอันนี้